เอาล่ะ วันนี้ผมได้เก็บอัลติของแมป kj ของปลอมมาแล้ว
もううんざりだ。形勢が
ดูแกนี่ บอทหน้าแหกแน่
ลองมาตรงนี้
ดูไม่ได้ แป๊บนึงนะ ขอเก็บอัลติ มา ผมไม่เก็บอัลติ เจอ บอท เอ้ย โดนสวน ไม่ เอื้อ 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 เอื้อ
มาเริ่มลงมา เดี๋ยวเขาขึ้นไลน์แล้วแม่จะดูไลน์เลย
เมื่อกี้บอทตัวนี้ เมื่อกี้บอทตัวนี้มาสวนของผมอะ ถ้ามีค้างเลย เรียบร้อย ค้าง เนี่ย โอเค บอท บอท บอทไม่ปกติว่ะ ผมจะไปตรงที่บอทมันแน่ๆ อะ ต้องเอาเข้าใหม่
ไม่ มันคงเศร้าเหมือนกับงานศพ
งั้นทำเพื่อเจกับแครี่
คนตายก็คือตายไป พวกเขาไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว เกิดพวกเขาไปสวรรค์แล้วล่ะ พวกเขาจะสนงานฉลองหรือเปล่าอะฮะ ไม่ละแต่ฉันยังอยู่ฉันไม่สน พอขับรถออกไปฉันก็จะไม่กลับ
รหัสหลักผม
ไม่มีเจแล้วฉันเหลือใคร
ฉันไง โอเค ฉันรับปากเจไว้ว่าจะคอยดูแลเธอให้
เฉพาะตอนนั้น
kj 21ซีรีส์ซีรีส์ที่ 21
แค่นี้ถ้าไม่เพราะเธอกับเจเป็นเพื่อนกัน และฉันกับแครี่ก็เพื่อนกัน
kj ซีรีส์ที่ 21เอา
เราไม่ชอบหน้ากันด้วยซ้ำ
เข้ามาเพราะมันมีคนเปิดอันตรตู้ที่มาอยู่ก็อาวีเคเจซีรีส์ที่ 21เป็น
เอ็นแรจิลี่ทุเรศจริงทำไมนามสกุลฉันดันเหมือนชื่อโรงเรียนก็ไม่รู้
จูลี่ ดูสิใครเขียนหนังสือรุ่นให้ฉันไม่
これで終わりだからだ。 KJ21 だ。
We're caught.
เข้าไปควานหาคำอธิบายเกี่ยวกับ
มันไปตอนที่เกิดอันติเสร็จนะ
คนหนึ่งก็ที่ถ้าเครื่องบินจะระเบิด
เนาะ ถ้าอินเทอร์
ตามลำดับที่คนตาย
<laughs>
なぜならこれで終わりだからだ。
เห็นว่าแม่ในเซิร์ฟดี
คุณยายยกให้เธอนะ
เอารหัสบัตรเข้ามากัน
จูลี่ พี่
นะโทรศัพท์มาแล้วมันจะดูไลฟ์เขาขึ้นไลฟ์แล้วเนี่ย
ต้องการความช่วยเหลือ พี่รู้สึกผิดมากเกี่ยวกับเรื่องเจสัน พี่ไม่น่าปล่อยให้เขาขึ้นเครื่องนะพระเจ้าปกติพี่เป็นคนที่โวยวายแต่ก็ไม่ได้โวยวายพอที่จะหยุดนั่นได้ พี่น่าจะทำทุกอย่าง
โอ้แป๊บนึงนะ
ฉันขอแก้ตัวอีกครั้ง แต่ไม่มีวันทำได้
สร้างเซิร์ฟบีก่อนเล่นผม
อ๋อลงมานี่
พี่ไม่อยากรู้สึกแบบนั้นกับเธอจูลี่
เซิร์ฟบี
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาให้มา
กับพ่อก็ไม่ได้
พี่
เหลือเธอคนเดียวเมื่อไหร่พี่หาที่ได้เธอมาอยู่กับพี่สักพักได้ไหม ฉันไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะไปจะตู้แล้วผมเข้าเสร็จแล้ว
ได้สิแต่เธอต้องไปคืนที่โรงเรียนให้ทันวันจันทร์ได้เลยอ๋อเออความจริงแบตมันอ่อนมากแล้วด้วยฉันต้องไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวพี่ตั้งชาร์จเอาไว้ให้เยี่ยม
ออกไป
เรารีบนะยูริ
โทษทีสัญญาณมือถือมันห่วย สงสัยเตียงอาบแดดคงกวนคลื่นอ่ะผมคุยข้างนอกดีกว่านะ
อ๋อ เอาโทรศัพท์มาให้มา
ทำไมไม่คุยเครื่องนั้น
ผมจะให้รหัสหลักเป็น kj แล้วครับแบบนี้เป็นสติล
เฮ้ยอีกแล้ว
มาแล้วก็
จะคุยก็ไป
ลงมานี่
กันเองได้
เอ๊ะบอกว่าอย่าเร็วอย่างนั้น
เฮ้ย
แม่
คราวนี้ห้าม
ลงมานี่พอแล้วอย่าเล่นเกม ลุกขึ้น ลงไปข้างล่าง
ทำอะไรอ่ะ จะได้ไม่มีใคร
เหม็นขี้อีกแล้วเนี่ยฮะ
ความสะอาดและพร้อมให้บริการ
มันเปื้อนที่นอน
ตอนนี้ผมทำการเก็บอัลติของ รหัสหลักผมโดนหลุดไปแล้ว